เป็นกำลังใจให้มานะลูก เป็นกำลังใจให้มานะ จะได้น้องแล้ว จะมีสมาชิกใหม่ในบ้านแล้วเนาะ หนูเป็นพี่คนโตสุดนะ นะครับ หนูเป็นพี่วายูนะ ป๊าฝากน้องไว้ที่ น้องๆไว้กับหนูนะ ป๊าจะไปดูม้าก่อน เนาะ รักหนูนะ รักหนูนะลูก ลูกชายของป๊าป๊า สวัสดีครับ คุณออยคลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้องลาบลงไปเยอะเลยนี่
ท้องหาย
อ่า เป็นไงมั่ง
อ่าตีนไม่รู้สึกอะไรเลย
ฟินไม่รู้สึกอะไรเลย
เหมือนคนเป็นอัมพาต
<laughs> คนเป็นอัมพาตตอนนี้
พยาบาลมาเปลี่ยนเหมือนแบบโอ้โหชีวิตถ้าฉันต้องอัมพาตแบบนี้ตอนแก่โอ้ตายตาย
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลย
เราถึงต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงไง
อืม
เออ ก็เห็นหน้าลูกชายแวบๆแล้ว แต่ว่า เอ่อ กว่าจะได้เจอลูกชายอ่ะ ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวจะลงรูปน้องวายูไว้นะครับ ตอนนี้ต้องให้คุณออยเขาพักผ่อนนะ กินอะไรไม่ได้เลย นะครับ
ทั้งๆที่ฉันหิวแล้ว
เออ ผมกับคุณออยนี่สโลสเลมากเลยตอนนี้ <laughs> หนักด้วยกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปน้อง เพราะว่าน้องไปเขาให้ไปดูดเสลดอะ บอกว่าเสลดเยอะ
อืม
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวต้องมีเอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์อะไรเนาะ เป็นการเช็คเขาที่นี่เขาก็เช็คละเอียดดี
เผื่อน้ำคร่ำมันเข้าไปในปอดไงมันจะได้แก้ได้
อืม เนาะ แล้วก็เลือกโรงพยาบาลที่เราคิดว่าเราดีที่สุดแล้วแหละ เออ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่เป็นห่วงที่อวยพร
อวยพร อืม
วายุคุง เกิดมาชื่อวายุคุง